สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเที่ยวไปเรื่อยกับปังปอนนะครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ เที่ยวไปเรื่อยกับปังปอนเหมือนกันนะครับ เช้านี้ปอนก็มาถึง ยอดดอยอินทนนท์นะครับ ตอน 5:30 นนะครับ หรือ 5:30 นนะครับ เพื่อมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่จุดสูงสุดของประเทศไทยของเรานะครับ มาถึงปอนก็นึกว่าปอนจะเป็นคนแรกที่ ได้เหยียบ
Yeah, you can walk past away.
ย่างก้าวมาที่นี่ ปรากฏว่าไม่ใช่เลย ปอนเป็นคนที่ 10 โดยประมาณนะครับ เนาะ นี่ เริ่มจะขึ้นแล้วนะครับ น้อยใจไม่ได้เป็นคนแรก แต่ด่านเปิดตั้งแต่ 5:00 นะครับ ใครๆก็มาเที่ยวได้เนาะ
Very cool.
มาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ วันนี้ยังดีที่ไม่มีเมฆหมอก
<laughs> Yeah.
บังนะครับ
And you? Normally.
ปกติถ้าบังแล้วจะไม่เห็นอะไรเลยจริงๆแต่วันนี้
Uh-huh.
ถือว่าโชคดีนะครับที่เห็น
I was born in New York,
Oh,
so
เดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นมา
0,
zero.
ค่อยๆ ขึ้นมา
<laughs>
Oh, New York is
เรื่อยๆนะครับ
-5
oh, New York is zero. Have zero.
in the winter.
แน่
Yeah, January, February.
Oh. Uh-huh.
Yeah, snow.
Oh.
Uh-huh.
And Los Angeles, no.
No, Los Angeles.
How many lower?
Los Angeles is
10?
10 to 25.
Uh-huh.
It's good, good temp, good climate.
Mm-hmm.
นะครับ นี่ อีกข้างๆอีกอันนึง ก็ยังครึ้มๆ นี่ดูรอบๆนะครับ มืด มีร้านค้าเปิดไฟอยู่ นี่ <coughs> น่ะ เริ่มสว่างมาละ เห็นไหม สว่างขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ฟ้า เมฆฟ้าเป็นเม็ดเป็นเม็ดสวยมาก ถ้าใครมาจริงๆนะจะบอกว่าสวยจริงๆ สวยจริงๆ สวยจริงจัง นักท่องเที่ยววันนี้มีต่างชาติประมาณ 1% เท่านั้นนะครับ ขอย้ำ 99% เป็นคนไทยนะครับ ที่มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน คือตอนเนี้ย สายๆตอนเนี้ย ก็เป็น100กว่าคนแล้วครับ จริงๆ นะ พระอาทิตย์ขึ้นละ เดี๋ยวปอนจะให้ดูคนเนาะ นานมาเต็มเลย ตายตาย เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ปอนขอจบแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ